ไม่ว่าปัญหาริ้วรอย ใต้ตาหมองคล้ำ ขนดกแล้วก็เยอะมาก มาให้ที่ G Clinic แก้ปัญหาได้เลยค่ะ ทุกครั้งก่อนฉีดโบท็อกซ์คุณหมอจะนำกล่องโบท็อกซ์มาให้เราเช็ค ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดึงยาออกจากขวดให้เราเห็นต่อหน้าเลยค่ะ รับรองว่าได้ครบทุกยูนิต iCare เอช เอ ใต้ตาดูกระจ่างใส เห็นผลทันทีหลังทำ love เลยค่ะ เลเซอร์ไดโอดกำจัดขนได้ทุกจุดบนร่างกาย นอกจากนี้ยังมีพลังงานความร้อนที่จะเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อบริเวณที่มีเม็ดสี ทำให้ขนที่ขึ้นใหม่มีขนาดเล็กและสีอ่อนลง หลังจากเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดริปวิตามินกันต่อเลยค่ะ วิตามินตัวนี้นะคะ จะเพิ่มความกระจ่างใส เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ